นะคะเพื่อนๆวันนี้เรามาวิเคราะห์ นิเคอิบ่ายให้ให้ชมกันนะคะ เช้ามันมาตัวนี้นะคะเช้ามันมา เช้าออกที่ สองหนึ่งหนึ่งกับสามแปดนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ บ่ายนี้เรามาดูเราวิเคราะห์ให้ดูว่ามันจะมาตัวนี้ว่าจะมาไหมนะคะ บ่ายไปเลยนะคะ สิบบนค่ะ สิบบน เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดแปดเก้านะคะ เจ็ดแปดเก้า หนึ่ง เจ็ดแปดเก้า มาเบิ้ลใช่ไหมเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่ค่ะ นะคะตัวนี้เลขที่น่าจะมาบ่ายนะคะ สายรูดเราให้ฟันไปเลยที่เจ็ดนะคะ เจ็ดกับหนึ่งนะคะ นะฟันเจ็ดนะคะบ่ายนะ ฝ่ายมาเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ นะ แล้วก็ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งค่ะ สี่หนึ่งนะคะ อาจจะหนีไปที่ หนึ่งสามนะคะ หนึ่งสามนะคะ นี่คือเลขที่น่าจะมาบ่ายนะคะ เรามาลุ้นด้วยกันบ่ายนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะตัวนี้เป็นนิเคอิเลขวิเคราะห์นะคะเลขที่น่าจะมานะคะเพราะว่าเช้ามันมาตัวนี้แล้วนะคะ สองกับสามมาแล้วแปดมาแล้วเหลือที่เจ็ด เจ็ดกับหนึ่งนะคะ เหลือที่เจ็ดกับหนึ่งเรามาดูกันบ่ายนะคะ นะมาลุ้นด้วยกันนะคะขอให้เฮงๆปังๆบุญมาวาสนาเกิดนะคะสิบบนจัดไปเลยที่เจ็ดกับหนึ่งนะคะ เด่นๆค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย